Light Fury สวัสดีครับ update meta คลิปนี้จะมาแปลกกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาอัปเดตเทรนด์ meta ฮีโร่เหมือนปกติครับ แต่ว่าจะมาอัปเดตเทรนด์ไอเทมสุดแปลกที่ผมเห็นมาจากเกมแข่งระดับสูงช่วงนี้กัน นั่นก็คือ Holy Locket ครับผม ไอเทมที่นอกจาก ไอ โอ ปกติผมก็แทบจะไม่เห็นใครเลือกใช้ไอเทมชิ้นนี้เป็นของหลักกันเลยนะครับ แม้มันจะเสริมความสามารถในการ heal ของ support บางตัวได้ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับ barrier item กลางเกม อย่าง Glimmer Cape ที่ทำให้เพื่อนล่องหนกันเวทได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ Solar Crest ที่กันกายภาพ สามร้อยห้าสิบ พร้อมให้เกราะ ห้า ตีไว หกสิบ และวิ่งไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมจู่ๆ Holy Locket ครับ ชิ้นนี้ pro player ทีม tier หนึ่งกลับเอามาใช้งานกับฮีโร่ที่ไม่มีความสามารถในการ heal หรือ regen เก่งๆ ด้วยซ้ำไป เขาออกมาใช้ทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจกันครับ ไม่ต้องสนใจว่ามายังไง แค่รู้ไว้ว่ารสใหม่มาแล้ว กับหมึกกรุบรสใหม่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ ได้รสชาติน้ำตกเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับ รสน้ำจิ้มงา มันมันนัวนัวหอมเหมือนจิ้มน้ำจิ้มงา รสปูผัดผงกะหรี่ เข้มข้นเผ็ดเครื่องเทศ เหมือนกินปูผัดผงจริงๆหมึกกรุบรสใหม่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ว ถ้าถามผมว่าแล้วรสชาติใหม่มันฟินแค่ไหนหรอครับ คุณต้องมาลองเองครับ หมดช่วงขายของแล้ว เชิญรับชมคลิปต่อได้เลยครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาก็ฝากรบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งที และขอบคุณสปอนเซอร์ของเราที่สนับสนุนให้ผมได้ทำคลิปออกมาด้วยนะครับ อย่างแรกผมจะขอพูดถึงกระแส meta ในช่วงนี้กันก่อนนะครับ โดยรวม meta ในช่วงนี้เป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังกัน คำถามสุดฮิตที่หลายๆคนมักจะถามผมมาเวลามาดูแข่งก็คือใคร late game เก่งกว่ากัน ผมมองว่าถ้าตอบแบบง่ายๆเนี่ยก็คือดูจากฮีโร่ว่าฮีโร่ตัวไหน scaling late แล้วจะเก่งกว่านะครับ เช่นฝั่ง A เลือก Wraith King Carry ฝั่ง B เลือก Medusa Carry ถ้าดูแบบผิวเผินเนี่ยก็ต้องบอกว่า Medusa late game เก่งกว่า แต่จริงๆแล้ว Dota ยุคสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะครับ logic แบบเก่านั้นไม่ได้ใช้ได้กับทั้งหมด ในเกมยุคนี้ โดยเฉพาะในเกมแข่งขันระดับสูง ที่เล่นโดยสุดยอด player ที่เข้าใจในตัวเกมมากที่สุดแล้วนะครับ ในเกมทั่วไปเราอาจจะมองจากฮีโร่ได้ แต่ว่าในเกมแข่งนะครับ ถ้าลองสังเกต meta เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้มานานแล้ว ก็คือมันจะแปรผันกับฮีโร่ meta ในยุคนั้นๆ อย่างในยุคนี้เนี่ยฮีโร่เก่งๆส่วนมากเนี่ยจะเล่น timing item หลักในช่วงเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เพื่อเล่นพร้อมๆกันทั้งทีม เพื่อเก็บ Objective สำคัญใน map คุม map ฟาร์มทรัพยากรอยู่ฝ่ายเดียว เพื่อให้มีเงินและเลเวลมากกว่าฝั่งตรงข้าม เพื่อเพิ่มโอกาสในการเอาชนะเกมให้มากขึ้น เกมไม่ได้ขึ้นอยู่กับ carry แบกคนเดียวเหมือนแต่ก่อน แต่ขึ้นอยู่กับทรัพยากรโดยรวมของทั้งทีม ยิ่งเรามี map ยิ่งทั้งทีมมี map ก็แบ่งกันฟาร์มรวยไปด้วยกันนะครับ แล้วมันเกี่ยวยังไงกับ Holy Locket ล่ะ ย้อนกลับไป patch ก่อนตอน Tormentor เกิด สิบห้า นาทีเนี่ย ตอนนั้นเกมโดนบังคับให้ทุกคนนะครับ เล่นตอน สิบห้า นาที ถ้าคุณไม่เล่นเนี่ย คุณก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าคุณต้องยอมเสีย Tormentor ไปนะครับ ที่ผมจะย้ำความสามารถของมันความสำคัญของมันอีกครั้งหนึ่งว่ามันให้ shard ฟรีและเงินทั้งทีมมูลค่ารวมกัน สองพัน สองร้อยห้าสิบ นั่นแหละครับ โคตรสวิงเกมเลย บางทีคุณมาดูแข่งคุณก็งงว่า อ้าวทำไมอยู่ดีแบบไอ้ทีมนี้มันเงินนำ สองพัน เพราะว่า Tormentor ครับ คราวนี้ยุคปัจจุบันเนี่ย Tormentor มันโดนโยกไปตอน ยี่สิบ นาที ก็ทำให้เกมเนี่ยมันไม่ได้ถูกบังคับต้องเล่นตอน สิบห้า นาทีต่อไปละ มันเปิดโอกาสให้ draft ที่เล่น timing ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ คราวนี้เกมส่วนมากนะครับ มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ครับ draft สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจะเล่นได้ก่อน โดยไม่จำเป็นต้อง counter pick เสมอไปนะครับ แค่เล่นให้ไวกว่า โถมไวกว่าก็สามารถชนะได้ ได้Roshan ได้ Tormentor ก็คุม map ทำซ้ำกินยาวๆ ถ้าพลาดคุม map ไม่สามารถครองเกมไว้ได้เนี่ย draft ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนี่ย ที่มัน scaling late มากกว่าเนี่ยมันก็จะเอาคืน แต่ก็อย่างที่เห็นว่าไอ้พวกตัว scaling late ดีๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันไป ห้าสิบหกสิบ นาที แล้วจะชนะเสมอไปในยุคนี้นะครับ ปัจจัยตัวแปรต่างๆ มันเยอะมากสำหรับ Dota ในยุคปัจจุบัน หลายๆคนเนี่ยติดภาพหรือว่าติดความเข้าใจในยุคอดีตมา ผมพูดเลย จากที่ผมเห็นช่องแชทเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าเกมยุคนี้มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้มันไม่เหมือนกับสมัยก่อน เพราะว่าอะไร มันมี talent มันมีของป่า มันมีfacet map มันใหญ่ขึ้น มันเลยใช้ความคิดแบบเดียวกันไม่ได้ละกับสมัยก่อน patch มันก็เปลี่ยนไปด้วย ต้องมากมายไม่รู้กี่ patch นะครับพอพูดถึงไอแนวคิดในการแชร์ทรัพยากรและครอง map เนี่ย น่าจะมีมาตั้งแต่ยุค Secret ได้แชมป์ช่วงยุค online tournament โควิดเลยครับ ก็หลายปีแล้วนะ แต่ก็ถือว่าเป็นยุค Dota ยุคสมัยใหม่อยู่ เพราะมันประมาณ ห้า ปีได้ หลายๆคนยังติดภาพยุคแบบมากกว่า ห้า ปีอะผมเข้าใจอยู่ คราวนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมา สองสาม เดือนเนี่ยครับ meta มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้แหละ อย่างที่คุณเห็นว่าไอ้ hard carry ในอดีตอย่าง Phantom Lancer Faceless Void เนี่ยมันตายสิ้นนะครับ ใครที่เล่นไม่ได้ใน timing สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยที่ timing ในยุคนี้มันต้องการเนี่ย ถ้าเล่นไม่ได้ก็คือไม่มีที่ยืน ล่าสุดทัวร์ อี ดับเบิลยู ซี หรือ eSport World Cup เนี่ยหนึ่งในทัวร์ใหญ่ประจำปีนะครับ เพราะทัวร์ของเครือ อี เอส แอล แล้วก็ Dream League เนี่ยมันจะมาจบปิดจบปีแต่ละปีที่นี่นะครับ พร้อมเงินรางวัลที่มหาศาลที่สุดในบรรดาทุกๆทัวร์ของ Dota ทู ในยุคปัจจุบัน ถ้า ที ไอ ไม่ทำ Battle Pass สักทีนะ แน่นอนว่าทัวร์ใหญ่ที่เปรียบเสมือน ที ไอ แบบนี้ครับ การจะมาชนะกันด้วยการเล่นตาม meta เนี่ย มันธรรมดาเกินไป มันเป็นอะไรที่คาดเดาได้ไม่ยาก ดังนั้นการจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์หรือเหนือกว่าคนอื่นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยก็คือต้องกล้าเล่นอะไรที่มันแปลกๆ มันต้องหาแผนที่ก้าวนำ meta ให้สูงกว่าใคร ถ้าคุณจำมาได้ตอน ที ไอ สิบ ทีม Spirit เนี่ยเป็นหนึ่งในทีม anti meta เลย ถ้าจำมาได้ตอนนั้น meta เป็น Tiny Lycan ใช่ไหมหมาหิน Tiny แม่งโกงมากเพราะว่ามัน bug แต่มันเสือกใช้งานได้จริง bug แต่สามารถเล่นได้นะครับ มันโกงมาก ฉะนั้นเนี่ยทีมที่สามารถ counter Tiny ได้เนี่ยคือทีมที่เป็นสาย anti meta คือไม่เข้าร่วมกับ Tiny แต่หาวิธีมาการ counter Tiny คืน คราวนี้เนี่ยไอการที่พยายามจะหาวิธีก้าวนำ meta นะครับ มันเลยเกิดเป็นไอเดีย Holy Locket ขึ้นมา ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนทุกวันนี้เนี่ยเช็คยากมากเพราะว่า Pro Tracker เนี่ยมันไม่มีข้อมูลสำหรับ Pro Player ระดับสูงละ เราเลยไม่รู้ว่าใน pub game เนี่ยเขาไปลองกันมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า หรือว่าไป scrim ซ้อมทีมกันมานะครับ แล้ว Holy Locket มันทำอะไรได้ครับ คราวนี้เรามาดูความสามารถของตัวไอเทม Holy Locket ในยุคปัจจุบันกันก่อนนะครับ ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ ได้ All Stat เก้า Amp Heal ที่ตัวคนใส่เนี่ยสามารถทำได้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ชาร์จ Magic Wand ซึ่งเป็นของแถมอยู่แล้วจากการที่เราเอา Magic Wand เป็นส่วนผสมนะครับ ฟรี หนึ่ง ชาร์จทุก แปด วินาที นั่นหมายความว่าในทุกๆ หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีเนี่ยจะฟื้นเลือดได้ สามร้อยสี่สิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก Amp Heal ของตัว Holy Locket รวมแล้วเป็น สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ส่วนฟื้น mana ไม่มี Amp นะครับ ก็ฟื้น mana ได้ สามร้อยสี่สิบ ถ้าเกิดไม่ได้ไป fight เลยนะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ไอ้ full charge ยี่สิบ charge stack ของ Magic Wand นะครับ มันเก็บได้ไวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีอยู่แล้ว เพราะคุณต้องเดินผ่านไปโดนใครใช้ skill ในวงระยะของ Magic Wand สักสักบ้างแหละนะ ฟังความสามารถไปแล้วก็อาจจะงงๆ ใช่ไหมครับว่าแล้ว pro player มันเอามาทำอะไรกันล่ะ ถ้าไม่ได้ใช้กับตัวที่มัน heal ได้แล้วจะซื้อไปทำไมนะครับ เกมแข่งเกมแรกครับที่ผมได้เห็นไอ้ Holy Locket Build สุดแปลกนี้ก็มาจากแมตช์ทีม Spirit ปะทะ Talon ครับผม เรียกได้ว่า Talon เนี่ยเป็นเหยื่อของ Holy Locket Abuse เลยนะ โดย Ember Spirit mid ของทีม Spirit ก็คือลอครับ เลือกซื้อ Holy Locket มาเป็นไอเทมหลักชิ้นแรกเลย ซึ่งถือว่าประหลาดมาก เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ย Ember ยุคนี้จะเล่น Blade Mail มาใช้สลับฟาร์มกัน ตอนที่ผมดูแข่งเนี่ย ผมเห็นเขา key ไอเทมชิ้นที่ key ไว้คือเป็น Holy Locket กับ Blade Mail ผมก็ยังเข้าใจว่าจะซื้อ Blade Mail ก่อนแล้วค่อยซื้อ Holy Locket ใช่ไหมซื้อ Blade Mail เพื่อฟาร์ม Scaling เพราะทุกคนในยุคนี้ชอบซื้อของฟาร์ม Scaling กัน เพราะไม่ได้บังคับให้เล่นตอน สิบห้า นาทีแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าลอนะครับเลือก Holy Locket ก่อน Blade Mail เฉยเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยตกใจมาก เผื่อใครยังเข้าใจผิดกับคอนเซปต์ของ Ember ยุคนี้นะครับ ยุคนี้เนี่ย Ember คอนเซปต์ของมันคือ Tanky Spirit นะครับ damage มันไม่ได้เยอะมาก แต่มันจะเน้นเข้าไปถูให้เต็มที่แล้วก็ออกเป็นตัวชนที่น่ารำคาญ ในแมตช์นั้นเนี่ยผมก็เลยวิเคราะห์ว่าการที่ Ember เลือกซื้อ Holy Locket มาเนี่ยครับมันเปรียบเสมือน mech ส่วนตัวนะครับก็คือเหมือนเหมือน heal ส่วนตัว ที่ heal เป้าหมายเดี่ยวได้แรงกว่า Mekansm ซึ่งเป็นไอเทมออร่าแถมส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับ barrier เล็กอย่าง Glimmer Cape หรือ Solar Crest เป็นเหมือนเลือดอีกหลอดหนึ่ง ให้เราเข้าไปชนกับฝั่งตรงข้ามได้นานขึ้น แถมใช้ Abuse ทีมที่เล่นช้าและ damage ได้น้อยอย่าง Talon ด้วย ซึ่งในเกมนั้นครับ Talon เล่น draft ที่เล็ง timing สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไว้ ซึ่งถือว่าเป็น timing ปกตินะ แต่เจอทีม Spirit เนี่ยทำแผนเพื่อ abuse meta คือเล่นให้ไวกว่า คุมเกมให้ได้ไวกว่า Talon ซึ่งไอ้ timing สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยครับ ผมเริ่มเห็นไอเดียนี้มาตั้งแต่รอบชิงทัวร์ Fissure ละ โดยทีม Liquid กับ Parivision ที่เล่นในรอบชิง คือแมตช์นั้นเนี่ยดันเล่นกันแต่เกมไวแข่งกันนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เล่นกันแต่ timing สิบ สิบห้า นาทีแข่งกันประมาณนี้ ตอนนั้นนะผมมองไว้ว่านี่คือพวกเขาเนี่ยในฐานะทีมระดับสูงเนี่ยพยายามจะหาวิธี abuse meta นะครับด้วยการเสี่ยงเล่นไวให้มากกว่าเดิม เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เสี่ยง อย่างที่คุณเห็น Dota ทู ยุคนี้แม่งไม่เสี่ยงกันส่วนมากจะเล่นฟาร์ม scaling ถึงจะกด carry ที่มันทำเกมมาได้ตั้งแต่ สิบ นาทีแรกอย่าง Tiny คนก็ยังเลือกที่จะฟาร์มหรือ Gyro ที่ สิบ นาทีแรกก็เดินได้แล้ว ก็เลือกที่จะฟาร์มอยู่ดี เพราะไม่เสี่ยง แต่วิธีการเล่นของทีมระดับ tier หนึ่งในตอนนี้ที่พยายามจะก้าวนำ meta คือเล่นตั้งแต่ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที หรือเล่นให้ได้ไวกว่า สิบ นาที ก็ก็มีนะครับ จนเนี่ยครับผมมาเห็นทีม Spirit เล่นด้วยไอเดีย Holy Locket นะครับ ผมก็เลยเริ่มคิดแล้วว่า หรือนี่คือวิธีการ counter meta ด้วยการอัดพลังไอเทม แล้วก็ฮีโร่ที่เน้นเกมไวไปให้สุดเลย เพื่อ abuse ทีมที่คิดจะเล่นช้าหวังจะพึ่ง damage จากไอเทมอย่าง Talon ถัดมาครับ แมตช์ Tundra ปะทะ Talon ครับ Talon ยังคงซวยต่อเป็นหนูทดลอง Holy Locket ต่อไป Doom ฝั่ง Tundra ก็คือของ สามสิบสาม เนี่ย เลือกที่จะเล่น Holy Locket เป็นไอเทมหลักชิ้นแรกของเกมนั้น พร้อมกับ draft ที่ active กว่าทั้ง Support และตัว core คือจบเลนเนี่ยสามารถเล่นได้เลย Abuse Talon ที่เล่น สาม ฟาร์มและ damage ต่ำ แพ้ยับแบบเรียกได้ว่าเหมือนไม่ได้มาเล่นเลย Tundra แม่งเล่นอยู่ฝ่ายเดียว นี่ไม่ใช่เกม Turn Based แล้ว อันนี้คือแม่งเล่นอยู่แบบ solo play เล่นกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ score kill ก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่ายับสุดๆ เลยกลายเป็นว่าไอ้ Holy Locket ตอนนี้ครับ สามารถใช้กับฮีโร่ตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่มีความสามารถ heal แล้ว ขอแค่ว่าไอ้ฮีโร่ตัวเนี้ยมันไม่ควรจะมีไอเทมหลักชิ้นแรกที่มันจำเป็นต้องออกอย่าง Earthshaker มันจำเป็นต้องมี Blink อันเนี้ยไม่ควรซื้อ Holy Locket นะครับ แล้วก็ใช้เฉพาะแผนด้วย เพราะว่าไอ้ Holy Locket นะครับ มัน scaling ไม่ได้ มันช่วย boost farm ไม่ได้ด้วย เพราะว่าพลังฟื้นเลือดเป็นก้อนๆนะครับ ที่มันฟื้นเลือดประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยเนี่ยมันช่วยได้ดีมากครับ ในช่วงต้นกลางเกม แต่ว่าไม่ใช่ใน late game ซึ่งทำ damage กันเวอร์กว่านั้น ถ้าเป็นต้นเกมกลางเกมเงี้ยโอ้โห heal เกือบเกือบสี่ร้อย นี่คือแทงประมาณ สองสาม skill ละ เห็นแบบนี้ครับ Holy Locket เนี่ยไม่ได้ buff มานะครับ ที่เขามาเล่น abuse abuse กันเนี่ย มันโดน nerf มาด้วยซ้ำไปนะครับ จากตอน Tinker Support เป็น meta ช่วงที่ผ่านมา แต่มาเจอกับไอเดียสุดสร้างสรรค์ของ pro player เข้าไปครับ ต้องสู่คนคิดจริง ๆ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ถ้าเราเห็นจากในเกมแข่งก็คือเป็นทีม Spirit คราวนี้มาเทียบความสามารถครับ ว่าทำไมต้องเป็น Holy Locket ล่ะครับ ไม่ใช่ Mekansm ที่ซื้อไปแล้วทีมมันได้ประโยชน์ด้วย ถ้าเทียบกับปีที่แล้วครับ Aura Item เนี่ยโดน nerf ไปเยอะนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกหลาย ๆ ครั้งว่า Aura Item เนี่ยไม่ดี ถ้าคุณไม่ all รวมกัน ถ้าคุณจำได้ Riyadh Master ปีที่แล้ว หรือ อี ดับเบิลยู ซี ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็น Meta Aura ที่ Liquid กับ จี จี แม่ง spam Aura สู้กันในรอบชิงนะครับ meta โคตรเอื้อตอนนั้น แต่ Holy Locket เนี่ยครับจะทำให้เราแยก gank แล้วก็ Pick Off ได้สะดวกกว่า แต่ผมคิดว่าชิ้นชิ้นนี้เนี่ยควรจะมีแค่ชิ้นเดียวในทีมนะครับ ไม่ควรซื้อถึง สอง ชิ้น เทียบความสามารถกันแล้วเนี่ย Holy Locket มันเจ๋งสำหรับตัว core มากกว่าตัว Mekansm ด้วย ถึงแม้มันจะแพงกว่า เพราะว่ามันให้ All Stat เก้า นะครับ คือคุณจะได้ damage ได้ตีไวช่วยฟาร์มนิดนึง ได้เลือดด้วย ในขณะที่ Mech เดี๋ยวนี้ครับ ราคา พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถูกกว่าก็จริง แต่ว่าไม่ให้ stat อะไรเลยนะครับ มันได้แค่ heal สองร้อยห้าสิบ แถม cooldown ห้าสิบ วินาที stat มันให้แค่เกราะ แต่มันไม่ได้ให้ตัว เอช พี กลับกัน Holy Locket นะครับ cooldown แค่ สิบสาม วินาทีครับ นั่นหมายความว่าถ้าตัวคนถือเนี่ยเป็นตัว core ที่ตายยากๆหน่อยนะครับ มันจะช่วยต่ออายุให้กับคนในทีมต่อสู้ได้นานกว่าเดิมมาก คิดว่าหนึ่ง fight แบบใช้ได้ประมาณสัก สองสาม ครั้งอะลองคิดดูดิ แล้วถ้าเทียบกันกับ Glimmer Cape แล้วก็ Solar Crest นะครับ ถ้าคุณจำได้ในช่วงหนึ่งที่มันเก่งมากๆ แบบโกงมากระดับที่ว่าตัว core ยังซื้ออะจำยุคที่แบบว่า Slark carry ซื้อ Solar Crest เล่นเองได้ไหมหรือว่า Glimmer Cape Offlane carry ซื้อมาเล่นเองอะครับ ไอ้สองชิ้นนั้นมันคือเก่งมากจนโดน nerf จนทุกวันนี้ก็คือแบบไม่เห็นตัว core ซื้อมาแล้วใช่ไหม Holy Locket นะครับเลยเป็นชิ้นที่ดีที่สุดไปเลย ถ้าตัว core จะซื้อมาเล่นเกมไว เน้นกลางเกมแบบจัดๆ สูตรนี้ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะครับว่าจะมาเป็น meta ไหม แล้วก็จะมี pro ใช้กันยาวๆหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปทำคลิปนี้เนี่ยไอแผน สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยมันยังถือว่าแปลกอยู่นะครับและยังแหวกมีน้อยทีมที่กล้าเล่น แล้วก็มีไม่กี่ทีมครับไม่กี่เกมที่จะได้เห็น แล้วพอมันดูนอกรีตแบบนี้ครับก็กลัวว่าไอคนทำ patch เนี่ยมันจะไม่ชอบความคิดสร้างสรรค์นี้แล้วก็ nerf มันซะ ไม่รู้อายุของคลิปนี้ก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ หรือเราจะได้เห็น Holy Locket Meta โลดแล่นใน ที ไอ ปีนี้กันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับก็มาเล่าไว้ให้เข้าใจจะได้เข้าใจเวลาที่เห็น pro ออกในเกมแข่งนะครับ แต่ถ้าจะเอาไปใช้เองเนี่ยไม่น่า work นะครับ เพราะว่าทีมคุณเล่นมันไม่มีทีมเวิร์กนะครับในเกมทั่วๆไปมันจะไม่โฟกัส timing เดียวกัน เรื่องการซื้อไอเทมนะครับ คนดูบางคนอาจจะงงๆว่าทำไมตัวนั้นตัวนี้ซื้อของแบบนั้นแบบนี้ แต่ขอให้เข้าใจว่าเวลาที่คุณเห็นการซื้อไอเทมที่มันแปลกไปจากความคิดของคุณเนี่ย แบบมันไม่เหมือนกับสูตรที่คุณจำได้เนี่ย คือ Dota ทู มันเป็นเกมที่ความสามารถไอเทมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม patch นะ แล้วก็ pro player เนี่ยมักจะนิยมเลือกไอเทมที่ราคาคุ้มค่ากับความสามารถของมันที่สุดใน patch นั้นมาใช้งานเป็นเรื่องปกติมาก เหมือนที่ผมเล่าไปว่าก่อนหน้านี้ก็แบบมียุคที่ Solar Crest กับ Glimmer ตัว core ซื้อมาใช้นะครับ เพราะมันโกงมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคา ตอนนี้ Holy Locket ก็เลยรู้สึกว่าเป็นของแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจเทรนด์ Holy Locket นี้กันมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นทัศนะส่วนตัวการวิเคราะห์ของผมนะครับ หากใครมีอะไรอยากเสริมความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยนะครับ แต่กดไลค์แล้วคอมเมนต์รวมไปถึงไปช่วยอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ในการรับชมแล้วก็สนับสนุนคลิปของเราได้มากเลยนะครับ แล้วก็ใครสงสัยอะไรแปลกๆ อยากให้ผมทำคลิปอธิบายเหมือนในคลิปนี้ก็บอกมาไว้ได้นะครับ เผื่อทำให้ช่วงนี้สปอนเซอร์ส่งพลังมาช่วยผมทำคลิปเยอะมากครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เสียงในคลิปนี้ก็อาจจะดูไม่ปกติไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งหายจากไม่สบายมา แต่ว่าคลิปนี้มันของร้อนครับ เหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ